ถึงเวลาที่เราต้องทำความสะอาดบ้านกันแล้ว ดูสภาพบ้านศิลาสิของตั้งรกและกระจัดกระจายมาก
คือ
ของวางตั้งกองกันไว้แบบไม่เป็นระเบียบเลย วันนี้ศิลาก็จะมาทำความสะอาดให้เหมือนกับได้บ้านใหม่ไปเลย เราก็มาเริ่มเก็บกันที่โซนเสื้อผ้ากันก่อนเลย เราก็จะเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดออกไป เพื่อที่จะเอาไปซัก ก็มีทั้งชุดนักร้องชุดตลกก็พวกชุดสูทอะไรเงี้ย คือด้วยความที่บ้านของศิลารกมากๆศิลาก็เลยต้องหาเวลาว่างที่จะมาทำความสะอาดมันนะทุกคนคิดซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดูเพลินแล้วกันนะ
มาก คิด
คือบอกเลยว่าตั้งแต่อยู่มาไม่เคยทำความสะอาดเลย ไอ้จอกอย่าบอกนะว่าเต้าศิลากลัวจิ้งจกคือบ้านหลังเนี้ยศิลาพยายามไล่ทำความสะอาดให้ครบทุกส่วน จากคลิปที่แล้วที่ศิลาได้จัดข้างในบ้าน ส่วนนั้นก็จะเป็นส่วนที่แม่ของศิลานอน ใครยังไม่ดูต้องรีบไปดูนะ ว่าแต่ศิลาเจออะไรแปลกๆอะทุกคนหุยอันนี้คือตัวอะไรอะ คืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะเจอในบ้านหลังนี้ วันแรกเราก็ทำได้นิดเดียวนะ ไปต่อกันวันที่สอง ต่อไปก็จะเป็นโซนนี้นะทุกคนที่เราต้องเก็บกัน ในโซนนี้ก็จะเป็นของใช้ของศิลาเอง ไม่ว่าจะเป็นปากกาสมุดดินสอหรือชุดถ่ายคลิปต่างๆช่วงนี้ศิลารู้สึกว่าชุดตัวเองหายเยอะมากๆ
หรือ และ หาย
แล้วพอได้มารื้อดูก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ
ว่า
มันไม่ได้หาย ฉันเก็บไม่ดีเอง